เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับสวยๆอย่างนี้เลย ขายเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง วางเครื่องใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปใช้ติดยาวๆ เครื่องเพิ่งวางนะครับไม่นาน ประมาณเดือนมกราที่แล้วนี่เองนะครับ เครื่องไม่เคยแก๊สระบบไฟติดครบพร้อมใช้งานได้เลยครับ ช่วงล่างเจ้าของก็เซ็ตมาให้ใหม่ทั้งหมดเลยครับ สุดคุ้มเลยครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ท่านใดสนใจไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ภายในก็หุ้มมาใหม่นะครับ เบาะหนังหุ้มใหม่ลายข้าวหลามตัด วี ไอ พี เลย แผงประตูเช่นกัน เกียร์ออโต้นะครับ หน้าต่างไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและก็พับไฟฟ้าได้ด้วย ห้องโดยสารสวยสะอาดสมบูรณ์ ห้องเครื่องสะอาดครับ ดุมโช้คซ้ายขวาตะเข็บคันหน้ายังกลมๆรูน็อตยังกลมนะครับ ไม่มีชนหนัก เล่มเอกสารชุดโอนครบเลยครับ เจ้าของปล่อยต่อเพราะว่าซื้อมาแล้วลูกชายเจ้าของเขาไม่ชอบนะครับ ก็เลยปล่อย แต่คันนี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อน แต่ปัจจุบันก็เป็นรถบ้านเล่มรถบ้านเรียบร้อยครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สุดคุ้ม ถ้าเป็นราคารถบ้านก็เกือบแสนนะครับ เครื่องก็วางใหม่ ช่วงล่างก็ทำให้ใหม่ครับ ภายในก็หุ้มใหม่ สามหมื่นเก้าพัน บาท สภาพดี บอดี้สวยไม่ผุ แอร์เย็นฉ่ำ พิกัดดูรถอยู่นครปฐม สนใจก็ไปดูตัวจริงมาทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยๆเรียกประจำ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ